ฝูงสิงโตกินคนแห่งจอมเบ ตามปกติแล้ว สิงโตมักจะออกล่าม้าลาย กวาง หรือสัตว์กินพืชตัวอื่นๆ ในขณะที่มนุษย์จะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่พวกมันเลือกที่จะล่า เพราะความเสี่ยงและความล้มเหลวที่มีมากกว่า แต่สิงโตที่เรากำลังพูดถึงนี้กลับเลือกที่จะออกล่ามนุษย์ และได้สร้างความเสียหายให้กับผู้คนอย่างมาก ปี 1932 ในแทนซาเนียใกล้เมืองจอมเบ มีฝูงสิงโตยักษ์ออกมาล่าคนอย่างบ้าคลั่ง ตั้งแต่ปี 1932 ถึงปี 1947 จำนวนผู้เสียชีวิตนั้นสูงถึง 1,500 คน ในขณะที่บางรายก็บอกว่ามากกว่า 2,000 คนแล้ว เชื่อกันว่าการออกอาละวาดของพวกมันมาจากการที่รัฐบาลลดจำนวนของเหยื่อสิงโตลง เพื่อควบคุมประชากรสิงโต ในขณะที่คนในหมู่บ้านร่ำลือถึงหมอผีของชนเผ่า ว่าส่งฝูงสิงโตมาจัดการคนในหมู่บ้าน เพราะไม่เห็นด้วยกับการขึ้นตำแหน่งของหมอผีคนนี้ แต่ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุใดก็ตาม การออกล่าสิงโตฝูงนี้ก็สร้างภัยพิบัติอย่างใหญ่หลวง เพราะสิงโตที่หิวกระหายได้ลืมเลือนความหวาดกลัวมนุษย์ และบุกเข้ามาถึงที่พักอาศัยในเวลากลางวัน กัดกินเหยื่ออย่างโหดร้ายทั้งเป็น สถานที่เกิดเหตุนั้นนองไปด้วยเลือด เศษเนื้อ และอวัยวะต่างๆ ภาพที่โหดร้ายและน่าสยดสยองนี้เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 15 ปี จากรายงานการตรวจสอบพบว่าสิงโตฝูงนี้ออกเดินทางเป็นระยะทางกว่า 20 ไมล์ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อล่ามนุษย์ในหมู่บ้านจอมเบ เหยื่อหลายรายถูกสิงโตกัดกินในบ้าน บางรายก็ถูกลากเข้าพุ่มไม้ ท้ายที่สุดแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากเป็นประวัติการณ์ก็ทำให้ทางรัฐบาลส่งนักล่าสัตว์มืออาชีพ อย่างจอร์จ ลัสบี้มายุติการโจมตีของฝันร้ายนี้จำนวนสิงโตที่เขาล่าได้คือ 15 ตัว ซึ่งอาจจะไม่ใช่จำนวนของสิงโตทั้งหมด แต่หลังจากการล่าตัวที่ 15 การโจมตีของฝูงสิงโตก็หยุดลง พวกมันอาจจะหวาดกลัวการถูกล่า จึงย้ายถิ่นฐานหนีออกไปหากินที่แถบอื่นแทน ในขณะที่ชาวบ้านบางรายก็เชื่อว่า เพราะหมอผีที่สั่งการฝูงสิงโตนี้ได้ถอนการควบคุมแล้ว ดังนั้นทุกอย่างจึงกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ทิ้งไว้เพียงฝันร้ายของชาวเมืองจอมเบ ฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา ประเทศอินเดีย หมาป่าหรือสุนัขป่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นสัตว์กินเนื้อ มีสติปัญญาค่อนข้างสูง มีความสามารถในการปรับตัวทางกายภาพ เพื่อการจัดการเหยื่อขนาดใหญ่ มีการจัดลำดับชนชั้นทางสังคมที่ซับซ้อน มีพฤติกรรมการแสดงออกขั้นสูง และมีความเชี่ยวชาญในการออกล่าแบบกลุ่ม เช่นเดียวกับฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา ฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตาเป็นฝูงหมาป่าที่ดุร้ายที่ออกอาละวาดในหมู่บ้านแอสตา รัฐเซฮอประเทศอินเดีย ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2528 ถึงเดือนมกราคมปี 2529 ในระยะเวลาสั้นๆเพียง 3 เดือน หมาป่าฝูงนี้ฆ่าเด็กไปถึง 17 ราย สร้างความสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านที่อาศัยในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก เหตุการณ์โจมตีของฝูงหมาป่านี้เกิดขึ้นครั้งแรกในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายน ปี 2528 เด็กชายวัย 8 ขวบ ถูกหมาป่าบุกเข้ามาโจมตีถึงในสวนหลังบ้าน และพยายามจะลากเข้าป่า ทว่าแม่ของเด็กเห็นเข้า และพยายามช่วยเด็กไว้ แต่เมื่อหมาป่าหนีไป เธอก็พบว่าเด็กน้อยเสียชีวิตแล้ว สภาพศพเวอะวะ ท้องถูกฉีกกระชาก จนเห็นอวัยวะภายใน หลังจากนั้นเหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เหยื่อส่วนใหญ่คือเด็กน้อยและทารกที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ปกติแล้วอาณาเขตในการล่าของหมาป่าจะอยู่ภายในป่า แต่ทว่าหมาป่าฝูงนี้กลับรุกเข้ามายังส่วนที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ทำให้ชาวบ้านหลายรายไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้าน และต้องพกอาวุธติดตัวไว้เสมอ เรื่องนี้ทำให้ทางการของอินเดียต้องส่งเจ้าหน้าที่และนักล่ามาจัดการโดยเร็ว ไม่ช้าพวกเขาก็พบว่าหมาป่าฝูงนี้ประกอบด้วยตัวผู้2ตัว ตัวเมีย1ตัว ลูกหมาป่าตัวเมีย1ตัว และลูกหมาป่าตัวผู้อีก2ตัว รวมทั้งหมดเป็น6ตัว ซึ่งจำนวนนี้ถือเป็นงานที่หนักเลยทีเดียว กว่าจะจัดการกับหมาป่าจำนวน6ตัวนี้ได้ ก็มีเด็กน้อยเสียชีวิตไปถึง17ราย และต้องใช้เวลาทั้งหมด3เดือน เพราะพวกมันฉลาดมากและไม่หลงกลง่ายๆ นักล่าต้องใช้หุ่นและเสื้อผ้าเก่าๆของเด็ก รวมถึงเลียนเสียงร้องของเด็ก จึงจะล่อลวงพวกมันออกมาได้ และก็ได้จัดการกับฝูงหมาป่าจนตายในที่สุด พวกเขาก็เกิดความสงสัยว่า ทำไมหมาป่าที่ดูแข็งแรงสุขภาพดี จึงเลือกที่จะออกจากป่ามาล่ามนุษย์ เพราะโดยปกติแล้ว พวกมันจะล่าสัตว์อื่นมากกว่ามนุษย์นั่นเอง สิงโตกินคนแห่งซาโว ในปี 1998 สหราชอาณาจักรได้เริ่มโครงการก่อสร้างสะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำซาโว จากเคนยาไปอูกันดา ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคม แต่ว่าการก่อสร้างดำเนินไปไม่ได้เท่าไหร่ ก็มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น คนงานหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งตัวการก็คือสิงโตตัวผู้2ตัว ที่ออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืน ภายหลังพวกมันได้รับฉายาว่า สิงโตกินคนแห่งซาโว หรือ Ghost and Darkness และในช่วงการก่อสร้างตลอด 9 เดือน คนงานต่างก็ต้องทำงานอย่างอกสั่นขวัญแขวน เพราะความหวาดกลัว สิงโตแห่งซาโวนั้น ตัวผู้จะแตกต่างจากสิงโตชนิดอื่นๆ ตรงที่พวกมันจะมีส่วนร่วมในการล่าเหยื่อด้วย คาดว่าน่าจะเป็นเพราะการขาดแคลนอาหาร กลางดึกคืนหนึ่ง สิงโตซาโวเพศผู้สองตัวได้ย่องมาที่ค่ายพักและลากคนงานชาวอินเดียจากเต็นท์ไปกิน แม้ว่าพวกเขาจะพยายามหาทางป้องกันโดยการสร้างรั้วลวดหนามและก่อกองไฟให้สิงโตตกใจกลัว แต่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร สิงโตทั้งคู่ยังคงสามารถลอดรั้วลวดหนามเข้ามาและลากคนงานผู้โชคร้ายไปได้ การตามหาคนหายก็ได้พบเพียงภาพสิงโตที่กรามเปื้อนเลือดเท่านั้น เพราะกระดูก เนื้อ ผิวหนัง และเลือดถูกพวกมันกลืนกินไปทั้งหมด และไม่ทิ้งร่องรอยใดๆหลงเหลือไว้เลย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้คนงานหลายร้อยคนหนีออกจากซาโว ความรุนแรงเพิ่มขึ้นจนถึงขั้นหยุดการก่อสร้าง พันโทจอห์นเฮนรี่แพนเทอร์สัน ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างสะพาน ต้องหาทางจัดการกับสัตว์ร้ายสองตัวนี้อย่างเร่งด่วน เขาใช้เวลาตามหาและจัดการพวกมันถึง 9 เดือน เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สิงโตสองตัวนี้ฆ่าคนงานไปมากถึง 135 ราย ถือเป็นคู่สิงโตที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก จากการล่ามนุษย์เป็นอาหาร นอกจากแพทเทอร์สันจะดำเนินการก่อสร้างสะพานจนสำเร็จแล้ว เขายังได้ขายหนังและกะโหลกของสิงโตสองตัวนี้ให้กับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อีกด้วย เรื่องราวของสิงโตกินคนไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แต่อย่างใด นอกจากในเคนยาแล้วยังมีรายงานว่าตั้งแต่ปี 1990 เป็นต้นมา ก็มีรายงานเกี่ยวกับสิงโตทำร้ายคนในแทนซาเนีย แค่ประเทศเดียวกว่า 300 ราย และยังทำให้คนเสียชีวิตอีกกว่า 600 รายเลยทีเดียว หมาป่ากินคน ตามปกติแล้ว สัตว์กินเนื้อจะมองว่ามนุษย์เป็นเหยื่อที่จัดการยาก ดังนั้นหากพวกมันยังแข็งแรงและสามารถล่าสัตว์อื่นๆได้ พวกมันจะไม่ยุ่งกับมนุษย์เลย ทำให้เหตุการณ์สัตว์กินมนุษย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้น้อยครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย อย่างเช่นเหตุการณ์หมาป่ากินคนที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี 2558 ที่ประเทศรัสเซีย ในช่วงเช้าของฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนัก ผู้หญิงคนหนึ่งพบศพหญิงชราเสียชีวิตกลางถนน ในสภาพที่น่าสะพรึงกลัว เนื่องจากเนื้อศีรษะของศพนั้นแหว่งหายไปเหมือนกับถูกกัดกิน ขาข้างซ้ายหายไปทั้งขา ส่วนขาขวานั้นเหลือเพียงครึ่งเดียว ส่วนเนื้อตัวที่เหลือก็เวอะหวะจมอยู่ในกองเลือด เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เมื่อตำรวจได้รับแจ้งข่าวและได้เข้ามาตรวจสอบ จึงได้ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นหญิงชราวัย 77 ปี ที่อาศัยอยู่บริเวณแถวนั้น เธอเดินออกจากบ้านท่ามกลางหิมะที่ตกหนักเพียงลำพัง และถูกหมาป่าโจมตี ที่น่าเศร้าก็คือ จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านของเธอเพียง 50 เมตร อาจเป็นไปได้ว่าหิมะที่ตกหนักทำให้ผู้คนไม่ออกจากบ้าน และไม่แน่ว่าเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของเธอในยามนั้น อาจถูกเสียงหิมะที่ตกหนักกลบจนไม่ได้ยินเสียง เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ผู้คนต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว และแทบไม่ออกจากบ้านเลย ถึงแม้ว่าการชันสูตรศพในภายหลัง จะชี้ให้เห็นว่าหญิงชราเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย ก่อนถูกหมาป่ากัด แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจ สิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาตอนนี้ก็คือ หมาป่าได้ลิ้มรสเลือดมนุษย์แล้ว พวกมันจะติดใจและกลับมาลิ้มรสอีกหรือไม่ และชีวิตของพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ในประเทศจีนก็มีรายงานข่าว เหตุหมาป่าแอบเข้ามาขโมยแกะที่หมู่บ้านคาราจูเลอร์ เขตอันไต เป็นเมืองที่อยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียอุยกูร์ ชาวบ้านเล่าว่า เวลาประมาณตีสอง มีเสียงดังเกิดขึ้น ผู้คนบ้านใกล้เรือนเคียง5หลังจึงลุกขึ้นมาดู จากนั้นก็ช่วยกันไล่หมาป่า และถูกมันกัดไป6คน แม้ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิต แต่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ต่อมาทางการได้ส่งเจ้าหน้าที่ 30 นาย ออกตามล่าฝูงหมาป่า แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆเลย มีรายงานว่าหมาป่าเคยบุกอาละวาดอยู่หลายครั้ง เนื่องจากหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งหญ้า และกินพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่ส่วนใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นในฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาหารหาได้ยาก และแทบไม่เคยมีข่าวเลยว่าหมาป่าออกอาละวาดกัดผู้คนในฤดูร้อน จากสถิติของทางการจีนระบุว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีสัตว์เลี้ยงจำพวกวัว ควาย ถูกหมาป่ากัดตายมากถึงปีละ 5,000 กว่าตัว โดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเขตการปกครองตนเองซินเจียอุยกูร์ เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน และมณฑลแถบตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ทั้งนี้เพราะจีนเคยเป็นดินแดนที่มีประชากรหมาป่าอาศัยมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีอีกอย่างที่ทำให้ประชากรหมาป่าเพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกครั้งในจีน นั่นก็คือการล่าหมาป่าที่ทำกันขนาดใหญ่ในช่วง 40 ปีก่อน ส่งผลให้ช่วงเวลานั้นหมาป่าใกล้จะสูญพันธุ์ ทางการจีนต้องประกาศสั่งห้ามล่าหมาป่า และยังออกนโยบายเพื่อปกป้องพื้นที่เขตทุ่งหญ้า จึงทำให้พวกมันเพิ่มจำนวนมากขึ้น
สิงโตกินคนแห่งซาโว ออกล่ากินคนในยามค่ำคืน ผู้คนต่างหวาดกลัว จนไม่กล้าทำอะไร มีคนตายไปนับร้อยคน มันเดินออกมา มันลากออกไป ลากคนออกมากินคนไม่เหลือซากใด สิงโตกินคน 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 สิงโตกินคนแห่งจอมเบ ออกล่ามนุษย์เพราะความหิวโซ มันมาเป็นฝูงไล่กัดไล่กินคน มีคนตายไปกว่า 2,000 คน เต็มไปด้วยเศษเนื้อ เต็มไปด้วยเศษกระดูกมันล่าไปทั่วทั้งหมู่บ้านจอมเบ สิงโตกินคน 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 สิงโตกินคน